ซุปตาตัวจิ๋ว น้องกวิน ลูกชายแม่ริต้าพ่อกร วันนี้ใส่ชุดคุณหมอ ซึ่งแม่ริต้าได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรม น้องกวินที่มาในชุดคุณหมอตัวน้อย พร้อมกับแคปชั่นว่า กวินกำลังวินิจฉัยโรคอยู่ครับ ส่วนพ่อกรก็ไม่น้อยหน้า ได้โพสต์คลิป น้องกวิน ที่มีอาการอยากคุยกับคุณพ่อ ด้วยท่าทางอารมณ์ดี ใครเห็นแล้วเป็นต้องตกหลุมรัก อัศวินตัวน้อย น้องกวิน ที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักขึ้นทุกวัน ทำเอาแฟนคลับถึงกับเสพติดต้องดูน้องกวินทุกวัน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปน่ารักน่ารักนะคะ